One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ ในวันนี้นะครับ พอดีนะครับ ไปเจอ กิจกรรมนะครับของ Lazada นะครับผม ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับผมเป็นกิจกรรม คล้ายๆกับ TikTok นั่นแหละครับ เป็นการเชิญเพื่อนเข้ามานะครับ เพื่อรับรางวัลนะครับผม ในกิจกรรมนี้เขาบอกว่านะครับ พอเรากดเปิดรับรางวัลนะครับเขาจะให้ เป็นแต้มเป็นเงินเรามา 475 บาทนะครับ แต่จะยังไม่สามารถถอนได้นะครับ จะต้องเชิญเพื่อนหรือว่าแชร์ ต่างๆนะครับทำ ภารกิจของเขานะครับ เพื่อรับเหรียญเพิ่มให้ถึงยอด 500 บาทนะครับ ถึงจะสามารถถอนเงินเข้าLazada Wallet ได้นะครับผม กิจกรรมนี้นะครับ ก็ จะกำหนดระยะเวลานะครับ ก็คือเมื่อเราเริ่มเล่นกิจกรรมนะครับ จะมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงนะครับ ในการเล่นเกมนะครับ ถ้าสมมุติ ใน 24 ชั่วโมงนะครับ เราเชิญเพื่อนได้ไม่ครบไม่ทันนะครับ กิจกรรมก็จะ เริ่มใหม่นะครับ เงินก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับผม เพราะฉะนั้นภายใน 24 ชั่วโมงนี้จะต้องเชิญเพื่อนนะครับ เพื่อรับเหรียญนะครับให้ครบ 500 นะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับผม มาดูรายละเอียดต่างๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดูพาไปดูทีละอย่างนะครับ กติกาก็คือ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือผมอธิบายแบบรวบรัดให้ฟังแล้วนะครับผม ก็จะอยู่มุมนี้นะครับ ก็ดูได้นะครับ เข้ามาลองอ่านดูนะครับ โอเค ส่วนวิธีการแชร์นะครับ ก็ ขึ้นให้ดูเลยครับ แชร์ให้เพื่อนนะครับ เพื่อเพิ่มยอดเงินนะครับ เชิญเพื่อน ที่เคยเล่นก็ได้นะครับ ที่เคยมีแอปอยู่แล้ว หรือว่าไม่มีแอปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เชิญได้หมดนะครับ แต่คะแนนที่ได้นะครับ เงินที่ได้จะมากน้อยกว่ากันนะครับ มาดูที่ตรงนี้ครับ ประวัตินะครับ ประวัติการเชิญนะครับสังเกตเลยนะครับ ดูที่ล่างสุดนะครับ ยอดเริ่มต้นคือเมื่อผมกดเริ่มกิจกรรมนะครับ กดเริ่มกิจกรรม ผมจะได้รับ 475 นะครับ ตอนบ่ายโมง 43นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณชั่วโมงกว่านะครับ ใช้เวลาศึกษานิดนึงนะครับ ถัดมานะครับ ผมก็แชร์นะครับ แชร์ไปให้เพื่อนนะครับ ก็ได้มา 0.43 นะครับ ได้มานิดๆหน่อยๆอันนี้ก็แชร์ไปยังกลุ่มนะครับ ก็ได้มาอีก 0.47 พอทีนี้มีเพื่อนสมัครนะครับ ความช่วยเหลือของผู้ใช้ใหม่นะครับ เพื่อนมาสมัครก็จะบวกมาที่ 1.37 นะครับก็ได้เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับ แชร์ไปอีกนะครับผมก็แชร์อีกเรื่อยๆนะครับก็บวกมา 0.46 นะครับแล้วก็เพื่อนสมัครเข้ามาอีกอันนี้น่าจะเป็นผู้ที่เคยใช้งานแล้วนะครับ หรือยังไงไม่แน่ใจทำไมได้ค่อนข้างน้อยนะครับบวกมา 0.94 นะครับ แต่ดูที่ตรงนี้ครับข้างล่างตรงที่เป็น อันแรกชนะคูณ2นะครับชนะคูณ2อันถัดมาเป็น บวกรางวัลนะครับ เอาดูที่ชนะคูณ2ก่อนแล้วกันครับ เขาบอกว่าเมื่อเชิญผู้ใช้ใหม่ติดตั้งนะครับจะได้รับคะแนน2เท่านะครับ ถ้าผู้ใช้ใหม่ติดตั้งแอปนะครับ อันนี้เชิญไปแค่เพื่อนกดเข้าลิงก์ก็น่าจะเป็นคะแนนแล้วนะครับถ้าติดตั้งแอปก็จะเพิ่มคะแนนขึ้นมาอีกนะครับเพิ่มเหรียญเพิ่มเงินขึ้นมาอีกนะครับให้เราถึง500ได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้จะได้เป็นคูณ2นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าต้องภายใน2ชั่วโมงนะครับที่เราแชร์ลิงก์นี้ไปให้เพื่อนครับ อันนี้แชร์ต่างหากนะครับต้องกดแชร์ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดคัดลอกลิงก์หรือว่า แชร์ไปทาง Facebook Messenger หรือว่า Line นะครับผมโอเค มาดูอันถัดไปนะครับอันที่บวกรางวัลนะครับตอนนี้ผมเชิญได้2คนนะครับ ชวนเพื่อนนะครับเพื่อรับรางวัลนะครับเพื่อเพิ่ม ชวนเพื่อนเพิ่มเพื่อรับรางวัลนะครับ เมื่อชวนได้5คนคุณจะสามารถถอนรางวัลได้ทันทีมันอยู่ตรงนี้เลยครับ เมื่อเราเชิญครบ5คนนะครับ เหรียญน่าจะครบ500พอดีหรือไม่ก็อาจจะไม่ถึง500แต่สามารถถอนเงินเข้า wallet ได้นะครับอันนี้คือผม ยังไม่เคยได้ถอนนะครับอันนี้คือสดๆร้อนๆเลยนะครับพอไปเห็นแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้2คนมาแล้วนะครับขาดอีก3คนนะครับใครใจดีก็ช่วยกดที่ลิงก์ของผมนะครับที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค มาดูขั้นตอนวิธีการเปิดใช้งาน Lazada Wallet นะครับเพื่อถอนเงินจาก Lazada นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับ เขาก็จะให้เราใส่เบอร์มือถือนะครับแล้วก็ ส่งโค้ดไปนะครับเพื่อรับรหัสยืนยันและก็ยืนยันหมายเลขมือถือเพื่อสมัคร Lazada Wallet นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครเคยนะครับเคย ลองทำภารกิจลองเล่นกิจกรรมแล้วได้รางวัลนะครับก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยนะครับผมก็ยังไม่มีประสบการณ์แต่ กำลังนะครับดำเนินการถ้าสมมุติว่ามันได้อะไรยังไงหรือเป็นยังไงผมก็จะมา แชร์ประสบการณ์อัปเดตต่อไปนะครับผมขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนช่วยกด Subscribe กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ